โอเค สวัสดีนะครับ อ่ะ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะฮะ โอเค วันนี้เป็นแหวนผู้ชายนะครับ วันนี้เป็นแหวนผู้ชาย เอ่อ เม็ดใหญ่นิดนึง ไซส์ประมาณสองกะรัตนะฮะ เพราะว่าประมาณแปดมิลกว่าๆนะ หน้าตาเป็นแบบนี้ คือหน้าตาของแหวนจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นแหวนผู้ชายสวยๆเลยนะฮะ ก็คือเม็ดกลางเม็ดใหญ่เลยทีเดียว นะครับ แล้วก็เอ่อฝังอยู่บน หน้าสี่เหลี่ยมนะอ่ะฮะ แต่นี้กระเป๋าเนี่ยเวลามันจะกรีดร่องกระเป๋าเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู ว่าวิธีการทำกระเป๋าแบบลักษณะแบบนี้จะขึ้นยังไง เดี๋ยวหยกจะใช้วิธีการล้อฝักขึ้นกระเป๋าอันนี้ให้ดูแล้วกันว่าทำยังไง เพราะว่าถ้าทำแบบล้อเนี่ยปุ๊บจะได้กระเป๋าแบบสวย เพราะมันจะกรีดลงร่อง ได้สวยงดงามนะครับ โอเค ส่วนด้านข้างก็จะเป็นลายแบบ เอ่อ ลายที่เขาแบบแทงเส้นให้มันนูนเป็นเหมือน เอ่อ เส้น เส้นเขาเรียกเส้นขนอ่ะ อ่า เป็น เป็นลายขน ขนแมวแทงๆลงไปนะครับ โอเค หน้างาน หน้างานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เป็นแบบผู้ชายที่ เอ่อ โดยปกติทั่วไปแล้วก็นิยมกันมากอยู่ เพราะมันจะดูไม่สาวเกินไป โอเค มาดูแล้วกันขึ้นยังไงแล้วกัน โอเค เม็ดกลางไซส์ เอ่อ แปดจุดเจ็ด ring size ไซส์ ห้าสิบเจ็ดครึ่ง โอเค อ่า ได้เลย อ่า มาถึงก็เริ่มกันเลย โอเค เมื่อกี้เรารู้ว่าเราเม็ดกลางของเราไซส์ แปดจุดเจ็ด นะครับ เราก็ เลือกเพชรออกมาก่อน โอ้โห เห็นไหม ใหญ่มากเลยทีเดียวเชียว โอเค ในเมื่อตอนนี้เรารู้ไซส์เพชรเสร็จแล้วเนี่ย อ่า เมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือวิธีการทำหน้าเพชร ทำกระเปาะ ก็คือเราจะทำยังไงให้มันแบบ ดูแบบ สวยก็คือเดี๋ยวเราจะใช้วิธีลอฟเอานะครับ ตอนนี้เราตีขนาดของหน้าเพชรไปก่อน อ่ะ ขนาดของวงกลม ไซส์อ่ะแปดเจ็ด อ่ะฮะ เราเอาสัก สิบพอไหม สิบสอง อ่ะ ศูนย์หนึ่งสอง อ่ะ ประมาณนี้ ศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวดึงลงมาปุ๊บ โอเค ไปอย่างนี้ปั๊บ อ่ะ ทีนี้ offset ออกไปสัก จุดเจ็ด อ่า โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยววงนี้เราก็จะไม่เอาเราจะเอาวงนี้แทน นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค ทีนี้ข้างนอกเดี๋ยวเขาจะเอาเอ่อพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ก็คืองานขอบนอกของตัวนี้ โอเค เราก็ใช้แค่สามเส้นนี่แหละ สามเส้นแค่นี้เองนะ จะขึ้นทรงกระเปาะ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านข้าง เสร็จปุ๊บ ด้านข้าง เอ่อ ด้านข้างตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าแหวน หน้าแหวนตัวนี้เราอาจจะอยู่ที่ตรงนี้แล้ว เพราะหน้าแหวนมันก็จะไม่สูงมาก เพราะว่าส่วนที่สูงที่สุดมันน่าจะเป็นหน้าเพชรแล้ว เพราะว่าหน้าเพชรมันจะสวยขึ้นมา อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านใน โอเค น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ลงมาอีก โอเค เส้นนี้ไม่เอา อ่ะ เราก็จะมีห้าเส้น อ่ะ เดี๋ยวเราลองลอฟ อ่ะ เดี๋ยวขอเซฟก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราลองลอฟดูเลย อืม อ่า ตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย โอเค อ่า เดี๋ยวดูเพชรออกไป อ่ากระป๋องก็เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะบุบมาตรงนี้เลย อืมฮึ เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้หน้ามันสูงไปไหม เพราะว่าตามจริงแล้วปุ๊บ ตัวที่ฝังไม่ใช่ตัวนี้ ตัวที่ฝังก็คือเป็นเตย เดี๋ยวเราใส่เตยดูก่อน เตย เดี๋ยวลองสักไซส์ จุดแปด โอ้ ไม่ได้เล็กไป หนึ่งมิล อืม อาจจะเล็กไปด้วย อืม นี่เลยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค คือจริงๆแล้วตัวนี้อาจจะฝังด้วยเตยแทนไง ตัวนี้มันเราไม่ได้ใช้ขอบของตัวนี้ฝัง แล้วก็จะสูงประมาณแค่นี้ก็พอละ อืม อย่างนี้แหละกำลังสวย อ่า นี่ก็จะเป็นหน้างานแล้ว เห็นไหม เราก็จะได้หน้างานที่เป็นลักษณะแบบนี้ โอเค จากนั้นเราทำไซส์แหวนก่อน ไซส์แหวนเมื่อกี้บอกห้าสิบครึ่งตีไปห้าสิบแปดเลย เพราะว่าหน้างานใหญ่อยู่ ห้าสิบแปดก็คือประมาณไซส์ สิบแปดจุดห้า โอเค ออฟเซ็ต หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ สูงหกมิล ไม่รู้จะพอหรือเปล่า น่าจะพออยู่ โอเค ก็จะสูงประมาณนี้ ตรงนี้ดีกว่า หก เอา หกจุดห้า ดีกว่าเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะ โอเค หน้างาน อ่า จากนั้นเดี๋ยวเราก็ตีทรงงาน อือฮึ อืม เดี๋ยวก็จะเป็นทรง อืม ทรงเดี๋ยวดูด้านข้างอะอ้วนไปหรือเปล่า อ่ะ โอเคนี่ ทรงแหวนก็จะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกชั้นหนึ่ง มันจะทำให้ อูมมากกว่านี้ โอเค สี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเค สักเจ็ด
การขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างระมัดระวังเป็นเรื่องสำคัญที่ควรทำนะครับ
โอเค
ความปลอดภัย
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ปรับทรงนิดนึง
นะ พักเรื่องราวของวีรกรรมเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะช่วงหน้ายังมีนักเรียนตัวฮอตที่น่าเชิดชู มาพร้อมกับ mission ที่ชวนฮาแบบนี้โอ้ยอดใจรอแป๊บเดียว
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็ปรับทรงนิดนึงโอเค
นะ พักเรื่องราวของวีรกรรมเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะช่วงหน้ายังมีนักเรียนตัวฮอตที่น่าเชิดชู มาพร้อมกับ mission ที่ชวนฮาแบบนี้โอ้ยอดใจรอแป๊บเดียว
คือช่วงนี้มันก็จะ ไม่ใหญ่มาก เป็นช่วงที่มันไล่แคบลงมาอีก เพราะว่าช่วงล่างก็ ไม่ต้องให้มันมีแล้ว ตรงนี้ก็จะค่อยๆกลืนหายออกไป จะเริ่มเป็นประมาณอย่างนี้ นี่ก็คืออีกชั้นหนึ่ง โอเค นี่ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนอก อ่ะฮะ โอเค ถ้าเราเอาสี่เหลี่ยมธรรมดาเลย เดี๋ยวด้านข้าง แหวนผู้ชายหกมิล อืม ได้อยู่ โอเค นี่ด้านข้าง เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรา ไอ้นี่นิดนึงได้อยู่ อ่ะ T section หนึ่ง สอง ตรงกลาง section นี่ด้านข้าง โอเค เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้นิดนึง ความหนาด้านข้าง โอเค ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะแมปเหมือนกัน หนึ่งจุดห้า โอเค ด้านข้าง T section หนึ่ง สอง สาม section อ่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ข้างใน เห็นปะ ก็จะเป็นข้างใน ปั๊บ อ่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วเราก็ map เอาไอ้นี่มาด้วยเลย โอเคก่อนอื่นแล้วก็ครึ่งนี้ กับตัวนี้ แมปติดเส้นปึ๊บ นี่ให้ข้างนี้เรียบเลยโอเค โปรเจกต์ อ่า ก็จะได้แบบนี้ ตัวข้างในก็แมปเหมือนกัน เลื่อนมา
กรุงเทพมหานครนอกจากจะมีกีฬาทั่วไปให้สอนในวิชาพละศึกษาแล้วนะครับ ยังให้ความสำคัญกับกีฬา
โปรเจกต์
ที่น่าอนุรักษ์เอาไว้อีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะน้องแอมประธานนักเรียนโรงเรียนหอวังก็เป็นโต้โผในการร่างโครงการจัดให้มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านในวันกีฬาสีของโรงเรียนอีกด้วยครับ นอกจากนั้นยัง
อ่า นี่ก็จะเป็นแบบนี้
สนุกมากยิ่งขึ้น
อ่า เห็นไหม
รักกีฬาพื้นบ้าน
สวยงาม
เป็นตัวท็อปไปเลย
โอเค อ่า แล้วตรงนี้จริงๆเขาก็จะตัดตรงนี้หน่อยๆหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อนนะเขาตัดแบบไหน เดี๋ยวก็ดูแป๊บหนึ่ง คือมันจะมีการตัดตรงนั้นนิดนึง
กีฬาชักเขย่อนะครับแล้วก็มีแย้ลงรู
อ่า ตรงนี้ออกจริงๆเขาตัดตรงนี้
ก็กีฬาที่ก็จะคล้ายๆกับแย้ลงรูนะครับประมาณนี้ก็คือเราจะเอาเชือกนะครับผูกกับเอวแล้วก็จะห้อยสอดลงมานะครับแล้วเราก็ต้อง
อ่า แต่เดี๋ยวก่อน
ยกขวดนะครับเดินไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเข้าไปถึงเส้นชัยครับกีฬาพื้นบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ใช้กำลังขาเป็นใช่ไหมอยากรู้ว่าเรามีวิธีที่ทำให้แบบขาแข็งแรงไหมคือว่าแบบเล่นทีไรนะเกมพวกเนี่ยขาหลอนเนี่ย เขาบอกมันไม่มีแรงขามีแรงแต่ตื่นขึ้นมาพวกนี้ขาหลอน ก็อย่างเวลาผมจะกลับบ้านนะครับเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าจะใช้วิธีเดินขึ้นบันไดเอาบันไดเนี่ยครับก็จะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับผมเป็นการยกระดับไปในตัว ก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ได้ผลดี
เดี๋ยวเราจะลดตรงนี้ลงมา
นะครับขอบคุณครับ มาดูกันดีกว่าว่า
อืม นี่ขอบมันจะเป็นแบบนี้
เอสเพนี่ค่ะพามาลอง
อ๋อ
เลมอนอร่อยซ่าหอมน้ำผึ้งสดชื่นมะนาวน้ำตาลน้อยกว่าเกินคาดต้องลอง กติกาเกมย่อย้ายขวดกติกาคือ เราจะมีเชือกผูกติดกับลำตัวโดยปลายเชือกจะห้อยอยู่ในระดับของสองใบเมื่อเริ่มการแข่งขันต้องย่อ
โอเค
แทงดินสอให้ลงปากขวดก็ใช้ดินสอค้ำยกขวดขึ้นมาและลำเลียงให้ไปถึงเส้นชัยให้ได้ใครทำได้ก่อนก็ชนะไป และสำหรับซีซั่นนี้นะครับมีนักเรียนนะครับที่ต้องลงเล่นรายนามดังต่อไปนี้นะครับมีคุณเจมส์ม่อนกันคุณอาร์มคุณออฟและ ท่านท่านมีความเห็นยังไงกับเกมนี้บ้างครับคิดว่าตัวเองเป็นคนดีหรือเปล่า
คือกีฬาพื้นบ้านต้องบอกว่ามันเป็นกีฬาที่คู่กับคนไทยมานานแสนนานนะครับ แล้วเราก็เป็นเด็กไทยที่โตมาตามโรงเรียนไทย เราก็ต้องมีพื้นฐานว่าพื้นฐานเรียกว่า basic ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมันก็ไม่ได้ง่าย ถ้าผมทำได้เหรอครับ ทำได้ดีมากครับครับเกมนี้เรนคิดว่าคงไม่ยากมากเพราะว่ามันเป็นการใช้เอวใช่ไหมแล้วก็ให้มีสมาธิด้วยเพราะว่ารูมันเล็กเราก็ต้องหย่อนลงไปให้เข้ารูให้ได้
ครับผมและเรื่องของเอวเนี่ยน้องกันเอว
เอวกันไม่ค่อยดีมากแต่ว่าใช้บ่อย เต้นอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้
อ่า ต่อมาก็จะเก็บน้ำหนัก
หลอลงรู
ครับผมยังไง
ก็คิดว่าไม่น่าจะยากครับอะไรอย่างเงี้ยพวกคนแย่อะไรเงี้ยเขาก็เล่นแย่ ผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่
เนื่องจากเราอายุเยอะแล้ว เรามีประสบการณ์ที่เยอะ แล้วละครพื้นบ้านเราก็โตมาด้วยกันละครละครพื้นบ้านละครพื้นบ้านอย่างที่พี่พูดสี่กุมารหารกล้าตีลังกา
ผมก็จะมาปรับใช้ได้ในเกมกีฬาพื้นบ้านของเรา
อ่ามาที่ผมนะก็บอกเลยว่าผมก็ผูกพันกับกีฬาพื้นบ้านมากพอสมควรเพราะผมเคยลงแข่งเวลาวันเด็กหรือว่างานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาได้แบบว่าทีมลูกรังดูแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะชักกระยงชักกระเยอะวิ่งกระสอบเนี่ยผมก็ลงแข่งมาแล้วนับไม่ถ้วน นับภาษาอะไรกับแย้ลงรู นะ
อืม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนี้ครับทุกคนก็พร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว
และสำหรับเกม
โอเค นี่เก็บน้ำหนัก วับ ทีเดียว จบ เก็บน้ำหนักครึ่งหนึ่ง โอเค อ่า อ่า นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่เสร็จแล้วนะครับ อืม อืม ฮึ นี่ ตรงนี้ก็จะมีตัดตรงช่วงนี้หน่อยหนึ่ง อ่า ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย ตัดช่วงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อ่า เป็นช่วงที่เขาไว้กรีดสเต็ปอะไรของเขาก็ว่าไป โอเค หน้างานก็จะสูงขึ้นไปประมาณตรงนี้ อืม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  โอเค สำหรับแหวนผู้ชายวงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หัวสูงนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเพชรไซส์ใหญ่มากนะฮะ มีตังนะครับ โอเค อ่า นี่คือหน้าตาของแหวน อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกัน นี่เสร็จแล้วนะ เซฟ อ่ะ ตัวจริงกัน ก็คือ เออ หน้าตาของแหวนก็จะอยู่ที่ประมาณอย่างนี้ กดปิด ปิดแสงนิดนึง อ่า ที่หน้าตาของแหวนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็คือ เอ่อ หน้าเพชรไซส์ แปดจุดเจ็ด นะครับ ฝัง สอง มุมละสองเตยนะครับ ก็คือสี่มุมนะฮะ แล้วช่วงหน้างานตัวนี้ก็คือเนื้อทองเนี่ยห่างประมาณเอ่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนตัวช่วงช่วงนี้ ช่วงที่มันเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตรง ตรงหูที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย บ่าตรงนี้เนี่ยเห็นว่ามันจะมีเหลี่ยมๆตรงมุมตรงนี้นิดนึง เออเราก็จะตัดตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนของเขาแต่คือด้านตรงมุมนี้มันมองไม่ค่อยเห็นแต่มุมนี้มันเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นมุมตรงนี้ตัดนิดนึง ส่วนตรงนี้ก็จะกลืนแล้วก็หายไปที่ท้องแหวนเลย นะฮะ ข้างใต้ก็เก็บน้ำหนักนิดหน่อย โอเค ตัวงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่าฮะว่าว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน โอเคนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นแบบผู้ชายที่ ออกแบบค่อนข้างง่าย เพราะปกติแบบผู้ชายก็ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ลวดลายอะไรไปในระหว่างนั้นจากช่างทีหลัง โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นแหวนผู้ชายที่เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือในเอ่อ YouTube Channel ก็คือ Design by yok นะครับ ถ้าบอกว่าเป็นเพจก็คือ Jewelry Computer Design นะ เราก็สามารถที่จะ เข้ามาติดตามดูผลงานได้ทั้งหมดนะครับ ว่าอยากจะดูตัวงานตัวไหนที่เคยทำมาแล้วเนี่ย ดูในเพจดูใน YouTube ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ง่ายๆมากๆเลยใช้ระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองก็ได้แหวนหนึ่งวงแล้วนะฮะ และเดี๋ยวเราไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย